สบคคลายล็อกมาตรการเพิ่มเตรียมพร้อมเปิดประเทศหนึ่งพฤศจิกายนลดจังหวัดสีแดงเข้มลดเวลาเคอร์ฟิวพร้อมขยายเวลาเปิดกิจการแต่ยกเลิกเงื่อนไขกำหนดรายชื่อประเทศเสี่ยงออกไปก่อน ตำรวจที่เพชรบูรณ์ทดลองกู้เงินออนไลน์จาก เอส เอ็ม เอส ที่ส่งลิงก์เข้ามากลับถูกมิจฉาชีพโทรศัพท์ตามข่มขู่เมื่อขอยกเลิกขณะมีผู้ร้องเรียนข่าวสามมิติต่อเนื่องหลังตกเป็นเหยื่อการหลอกลวงที่มีหลายรูปแบบ อิทธิพลพายุโซนร้อนคมปาซุทำให้อ่างเก็บน้ำของเขื่อนหลายแห่งมีน้ำใกล้เต็มความจุขณะที่น้ำชียังหลากท่วมเขตอำเภอเมืองมหาสารคาม ตัวแทนนายกรัฐมนตรีและพรรคการเมืองร่วมรำลึก สี่สิบแปด ปีเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลา หนึ่งหก ขณะที่ประธานมูลนิธิ สิบสี่ ตุลาย้ำเจตนารมณ์คนเดือนตุลายังคงอยู่ ข่าวสามมิติลงพื้นที่นราธิวาสแกะรอยเส้นทางลักลอบตัดไม้เถื่อนออกจากป่าสงวนแห่งชาติที่นราธิวาสพบขบวนการออกเอกสารสิทธิ์ที่ดินทับเขตป่าสงวนกว่า สามพัน ไร่ก่อนทำไม้ออกมีอดีตข้าราชการในพื้นที่เกี่ยวข้อง สวัสดีครับนี่คือเวลาข่าวของท่านกับข่าวสามมิตินะครับพฤหัสบดีที่ สิบสี่ ตุลาคมครับ คืนนี้เราเริ่มด้วยประเด็นสำคัญที่สามมิติติดตามมาอย่างต่อเนื่องจากกรณีที่เจ้าหน้าที่พบการลักลอบเข้าไปตัดต้นตะเคียนยักษ์อายุนับร้อยปีกลางป่าที่นราธิวาส หลังจากชุดพยัคฆ์ไพรร่วมกับสปปสี่ กอรมน ติดตามแกะรอยจนพบไม้ต้องสงสัย ถูกลำเลียงไปพักไว้และแปรรูปในโรงเลื่อยแห่งหนึ่งที่พระนครศรีอยุธยาก่อนจะประกาศขาย ซึ่งข่าวสามมิติได้พยายามสืบหาแหล่งที่มาของไม้ดังกล่าวเพื่อหาคำตอบว่าทำไมไม้ซึ่งมีขนาดใหญ่จึงสามารถขนผ่านด่านจากภาคใต้จังหวัดชายแดน มาไกลถึงพื้นที่ภาคกลางได้ ก่อนที่เราจะส่งทีมข่าวร่วมลงพื้นที่ไปกับเจ้าหน้าที่เพื่อตรวจสอบต้นทางของไม้ล็อตนี้ ก็ไปพบข้อมูลที่น่าตกใจนะครับว่า นี่ไม่ใช่การลักลอบตัดไม้ของพ่อค้าไม้เถื่อนธรรมดา แต่กลับมีขบวนการที่มีการวางแผนมาอย่างดี มีอดีตข้าราชการบางคนร่วมในขบวนการ มีหลักฐานเพียงว่าแค่ปีเดียวนั้นพบต้นไม้ขนาดใหญ่ ถูกตัดมากเกือบร้อยจุดในเขตป่า คุณสถาพรด่านคุณทศติดตามเรื่องนี้มีรายละเอียดครับ
นักบินแบล็คฮอคกองทัพภาคที่สี่พาทีมข่าวสามมิติและคณะเจ้าหน้าที่ศูนย์ปฏิบัติการพิทักษ์ป่านำทีมพยัคฆ์ภัยร่วมกับสปปสี่กอรมน มุ่งหน้าสามจังหวัดชายแดนใต้ขยายผลแก๊งลักลอบตัดตะเคียนยักษ์กลางป่านราธิวาส ไม้ตะเคียนยักษ์อายุนับร้อยปีถูกตัดโค่นเคลื่อนย้ายออกจากป่านะครับนี่เป็นคดีใหญ่นะครับที่หลายภาคส่วนให้ความสนใจและในวันนี้ทุกฝ่ายร่วมบูรณาการรวมทั้งข่าวสามมิติก็ลงพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อที่จะตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องนี้ และเบาะแสล่าสุดที่เราเจอก็คือว่าเรื่องนี้อาจจะมีกลุ่มคนมีสีและมีอดีตข้าราชการอยู่เบื้องหลังครับ นี่คือตอตะเคียนยักษ์อายุนับร้อยปีตรวจเจอขณะออกลาดตระเวน บริเวณนี้จุดเดียวพบตะเคียนชันตาแมวถูกโค่นมากถึงสิบห้าต้น ข้อมูลจากกรมนภาคสี่ส่วนหน้าพบว่าในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงปัจจุบันพบพื้นที่อำเภอศรีสาครจะแนะและสุขิรินถูกแก๊งมอดไม้เข้าไปตัดฟันและทำไม้มากถึงแปดสิบเก้าจุด นี่คือสถานการณ์ที่ไม่ปกติ ขณะศูนย์ปฏิบัติการคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ จังหวัดชายแดนภาคใต้เปิดเผยข้อมูลเชิงลึกหลังเข้าไปสืบสวนในทางลับพบความผิดปกติจากการออกเอกสารสิทธิ์ในพื้นที่นราธิวาสโดยเฉพาะอำเภอศรีสาครแค่ไม่กี่ปีที่ผ่านมาพบการออกนสสามกรวมกันมากถึงสามร้อยสี่สิบสองแปลงเนื้อที่ สามพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ ไร่ ที่น่าสนใจก็คือนสสามกบางส่วนเจ้าพนักงานที่ดินออกให้ในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าปริญญอฝั่งซ้ายแม่น้ำสายบุรี การสอบสวนพบว่าผู้ที่ลงนามรับรองเชื่อมโยงไปถึงอดีตนายอำเภอรายหนึ่งซึ่งปัจจุบันเกษียณอายุราชการไปแล้ว
แต่ว่าทีนี้มันต้องละเอียด แล้วก็ทางพยัคฆ์ภัยเก็บข้อมูลทั้งหมด เก็บ เก็บให้เยอะที่สุดอ่ะไอไอเอกสารที่เขามาแสดงอ่ะนะฮะ แล้วก็ถ้าแปลงไหนน่าสนใจก็ เข้าปลายทางเลยนึกออกไหมมาจากไหนอะไรเงี้ยโดยเห็นว่าเอ้ยมันน่าจะไม่ใช่ตรงนี้เอกสารสิทธิ์ นะฮะ จิ้มสูงต้นนี้มันไม่น่าใช่ตรงนี้ก็ก็ไปเลย
อันนี้ผมก็มาก็มารับข้อมูลตรงนี้ก็ขอบคุณมากครับที่ที่เรื่องการข่าวแน่นนะผมดูแล้วเออโอเคใช้ได้เลย นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะได้เชื่อมโยงได้นะครับแล้วก็ในส่วนของ การออกเอกสารสิทธิ์โดยไม่ชอบอันนี้ผมต้องให้เครดิตของทางทาง ดี เอส ไอ
ข่าวสามมิติพบว่าการออกเอกสารสิทธิ์ในที่ป่าเป็นอีกวิธีการที่แก๊งมอดไม้พยายามเสนอผลประโยชน์ให้เจ้าหน้าที่รัฐบางคนเปิดทางให้เข้าไปทำไม้ในป่ามูลค่าหลายล้านบาทโดยเฉพาะไม้ตะเคียนยักษ์ซึ่งพบมากในป่านราธิวาส อ้างปลดล็อกมาตราเจ็ดในพระราชบัญญัติป่าไม้ขนย้ายข้ามจังหวัดและอ้างกับด่านตรวจเป็นไม้ที่ตัดในที่กรรมสิทธิ์ คำถามคือเจ้าพนักงานที่ดินและหน่วยราชการที่เกี่ยวข้องทำไมถึงออกเอกสารสิทธิ์ได้ทั้งที่ตรวจสอบต้นทางสภาพแปลงนสสามกเป็นป่าสมบูรณ์ไม่มีร่องรอยทำกิน และบางจุดความลาดชันเกิน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
มันจะได้ ป้องกันไปด้วยทำหลายๆอย่างเนี่ยผมเชื่อว่าวันนี้เป็นสิ่งที่ดีฮะมาบูรณาการกันแต่ที่สำคัญที่สุดเนี่ยคือเรื่องเอกสารสิทธิ์เพราะถ้าช้าเกินไปเนี่ยเนี่ยเห็นในตอไม้ใหญ่ๆเนี่ย นะฮะแล้วก็ผมเชื่อว่ามูลค่ามันยั่วยวนนะฮะผมเนี่ยตกใจเลยฮะ แผ่นละแสนหนึ่งนะฮะแสนกว่ายังมีเลยฮะ
ก็อยากจะอำนวยความสะดวกให้กับ คนที่มีจิตใจ บริสุทธิ์นะครับในการปลูกป่าในการนำเคลื่อนที่ไม้นะครับ แต่ตอนนี้ มันมีผู้ไม่หวังดีอาศัยช่องว่างตรงนี้ มาเป็นที่ เป็นแหล่งทำมาหากินนะครับหาผลประโยชน์
เจ้าหน้าที่เชื่อว่าเรื่องนี้ทำเป็นขบวนการ ดี เอส ไอ จะขยายผลไปถึงอดีตนายอำเภอและเจ้าพนักงานที่ดินและจะส่งให้ปปช.และปปง.ร่วมตรวจสอบ ขณะกรมป่าไม้จะเร่งเสนอให้เพิกถอนเอกสารสิทธิ์ในที่ป่าทั้งหมดเพื่อรักษาไม้ที่เหลืออยู่ เบื้องต้นพบว่ามีหลายจุดถูกเอาสีไปพ่นตีตราจองไว้แล้ว สถาพรด่านขุนทดข่าวสามมิติรายงาน
คุณสถาพรจะยังคงอยู่ในพื้นที่และติดตามเกาะติดต่อไปนะครับ แม้ว่าจะมีการแจ้งเตือนให้ระวังการหลอกกู้เงินออนไลน์แต่ว่าก็ยังมีผู้เสียหายร้องเรียนผ่านข่าวสามมิติมาต่อเนื่องนะครับว่าตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพเหล่านี้ ล่าสุดมีกรณีตำรวจที่เพชรบูรณ์นายหนึ่ง ทำทีทดลองเข้าไปขอกู้เงินจาก เอส เอ็ม เอส ที่ส่งลิงก์เข้ามา ปรากฏว่าถูกกลุ่มมิจฉาชีพสลับหมายเลขโทรศัพท์หลายเครื่องนะครับโทรศัพท์มาข่มขู่ เมื่อจะขอยกเลิกการกู้ ในขณะเดียวกันก็มีผู้เสียหายอีกรายหนึ่งร้องเรียนว่าแอปที่สมัครเป็นแอปเงินกู้ธนาคารจริง เมื่อไปสมัครแล้วผ่านมีเงินโอนเข้ามาในบัญชีจริงแต่ไม่กี่นาทีเงินก็ถูกโอนออกไปยังบัญชีมิจฉาชีพ คุณสุมนาแจวเจริญวงศ์เกาะติดเรื่องนี้มีรายละเอียดครับ
พฤติกรรมมิจฉาชีพหลอกกู้เงินออนไลน์ยังเหิมเกริมไม่หยุด ทั้งส่ง เอส เอ็ม เอส หลอกกู้เงิน ทั้งโทรศัพท์ไปหา แต่หากผู้กู้ปฏิเสธ ก็ถูกคุกคามทันที
อ่าแบบพี่อะไรพี่ผมอ่ะ
ผมเป็นเจ้าที่ตำรวจแล้วคุณมาเสนอเงินกู้แล้วผมไม่เอาแล้วมีปัญหาอะไร
อ่าแล้วคุณแล้ว อ่าแล้วคุณทำไมคุณบอกคุณไม่เอาก็ไม่เอาเลยแล้วคุณทำไมอ่ะต่อยต่อยเครื่องแบบถอดเครื่องแบบต่อยกับผมไหมล่ะ
ปล่อยว่าเลยอยู่ไหน
อ่าดูไปแน่อ่าคุณอยู่ปทุมเลย
คุณไหนมึงส่ง หนูมาจะไปหามึง
คุณอยู่ปทุมปทุมอำเภอคลองหลวงอีก
เดี๋ยวจะให้เพื่อนไปหา
ต้องลำบากเพื่อหรอกเลยกวายไปตำรวจ
ตำรวจที่จังหวัดเพชรบูรณ์ทดลองกดลิงก์กู้เงินที่ส่งเข้ามา โดยขอกู้ไป หนึ่งแสน บาท เพื่อจะได้เตือนชาวบ้าน มิจฉาชีพอ้างเป็นเจ้าหน้าที่สินเชื่อธนาคาร พอตัดสินใจไม่กู้ มิจฉาชีพใช้เบอร์โทรศัพท์ ห้า เบอร์ สลับกันโทรมาข่มขู่คุกคาม และเมื่อโทรกลับไป พบว่าเป็นหมายเลขที่ยังไม่ได้เปิดบริการในระบบ
เขาก็ถามบอกว่าเขาโคกับ ธนาคารกรุงไทย
อ้างว่าอย่างนั้นเลย
อ้างว่าอย่างนั้น
อืม
แต่ก็มีเบอร์โทรโทรมาเรื่อยๆ สามสี่ครั้ง
คือจะให้เรากู้ให้ได้
เปลี่ยนเบอร์มาเลย ต้องเราอยากให้เรากู้ให้ได้ ผมปฏิเสธมา
อ๋อ
ทุกรอบแล้วมันก็ด่าเรา เพราะเพราะว่าเราเราอยากตรวจสอบมัน
พอเราบอกเป็นตำรวจก็ไม่กลัว
ก็ไม่กลัว
ท้าเราต่ออีก
ครับ
ขณะที่ผู้เสียหายเงินกู้ออนไลน์อีกคนได้ร้องเรียนผ่านข่าวสามมิติว่ามีผู้ส่งลิงก์เงินกู้ออนไลน์มาให้ซึ่งพบว่าลิงก์ดังกล่าวเป็นลิงก์ของธนาคารจริงจึงขอกู้ไป เก้าแสน บาทและได้ลงทะเบียนทำตามขั้นตอนทุกอย่างทั้งไปเปิดบัญชีใหม่และซื้อซิมการ์ดใหม่ซึ่งต้องเป็นซิมการ์ดที่ทางธนาคารระบุไว้เท่านั้นห้ามใช้เครือข่ายอื่นเด็ดขาดหลังจากนั้นได้มีการนัดให้นำสมุดบัญชีและซิมการ์ดไปให้ที่สถานที่แห่งหนึ่งตามนัดหมายโดยทุกคนจะถูกยึดโทรศัพท์มือถือและเปลี่ยนซิมการ์ดใหม่เพื่อทำธุรกรรมกู้เงินกับผู้ที่อ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ธนาคารโดยพบว่าภายในครึ่งชั่วโมงมีเงินโอนเข้ามาในบัญชีจริงแต่ภายในไม่กี่นาทีก็ถูกโอนออกไปตอนนี้กลายเป็นหนี้ธนาคารต้องผ่อนเดือนละ สองหมื่นสี่พัน บาทเมื่อไปติดต่อกับธนาคารเจ้าของลิงก์เงินกู้ออนไลน์พบว่ามีการยื่นกู้เงินทางออนไลน์มาจริงแต่พบว่ามีการปลอมแปลงเอกสารในเงินกู้หลายอย่างระบุว่าผู้กู้มีอาชีพค้าขายข้าวสารอยู่จังหวัดราชบุรีทั้งๆที่ผู้กู้ไม่เคยอยู่จังหวัดราชบุรีส่วนบัญชีที่โอนไปพบเป็นบัญชีม้ามีการเปลี่ยนชื่อไปหลายครั้งและมีเงินโอนเข้าไปบัญชีม้าจำนวนมหาศาล
พอซิมไปให้เขาไปทำระบบอะไรของเขาผมก็ไม่รู้ทีนี้เขาก็ออกมาบอกว่าพี่ พี่ได้อนุมัติวงเงิน เก้าแสนสาม ยิ่งอายุเยอะ อนุมัติวงเงินได้เยอะกว่าคนที่อายุน้อย ผมก็งงเอ้ยทำไมทำไมมันอนุมัติจังง่ายกันเลยผมก็บอกเฮ้ยก็แสดงว่า แก๊งเนี้ย ทำเอกสารทั้งหมดปลอมเพื่อที่เข้าไปขอยื่นกู้ กับ ระบบออนไลน์
ผู้เสียหายยังได้พาทีมข่าวไปดูสถานที่ซึ่งผู้แอบอ้างเป็นพนักงานธนาคารได้นัดหมายไปทำธุรกรรมการเงินเป็นร้านอาหารขนาดใหญ่ย่านราชพฤกษ์โดยวันที่นัดหมายมีผู้สูงอายุจากหลายจังหวัดนั่งรถตู้มากู้เงินกันเป็นจำนวนมากจึงคาดว่าน่าจะมีผู้ตกเป็นเหยื่อหลายร้อยคนสุมนาแจวเจริญวงศ์ข่าวสามมิติรายงาน
พักสักครู่กลับมาช่วงหน้าเรายังคงติดตามสถานการณ์น้ำท่วมที่ยังคงมีอยู่หลายจังหวัดและอิทธิพลคมปาสุนะครับที่มีคำเตือนให้จับตาอ่างเก็บน้ำประมาณ ยี่สิบ แห่งที่น้ำมากอยู่ในขณะนี้นะครับและ งานรำลึก สี่สิบแปด ปี สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับที่จัดขึ้นในวันนี้ วันนี้ครบรอบ สี่สิบแปด ปีเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบหก ซึ่งเป็นเหตุการณ์สำคัญทางการเมืองอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับที่ถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ ครั้งนั้นก็มีผู้เสียชีวิต เจ็ดสิบเจ็ด คนนะครับ บาดเจ็บไป แปดร้อยห้าสิบเจ็ด คน มีผู้สูญหายอีกจำนวนหนึ่ง งานรำลึกปีนี้มีตัวแทนนายกรัฐมนตรีพรรคการเมืองและกลุ่มการเมืองไปร่วมทำบุญตักบาตรวางหรีดไว้อาลัยแก่วีรชนครับ การจัดงานที่อนุสรณ์สถาน สิบสี่ ตุลา สองพันห้าร้อยสิบหก ที่สี่แยกคอกวัวถนนราชดำเนินกลาง โดยมูลนิธิ สิบสี่ ตุลา ช่วงเช้าจัดพิธีตักบาตรพระสงฆ์ สิบสี่ รูป รำลึกถึงผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ จากนั้นก็มีพิธีวางพวงมาลาและกล่าวรำลึก มีตัวแทนจากนายกรัฐมนตรี ตัวแทนจากพรรคฝ่ายค้าน พรรคร่วมรัฐบาล กลุ่มการเมืองเข้าร่วมพิธี พร้อมกับกล่าวรำลึก เช่นนายณัฐวุฒิบัวประทุมสสบัญชีรายชื่อและรองหัวหน้าพรรคก้าวไกล ได้พูดรำลึกเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลาว่าจากอาชญากรรมที่ก่อกำเนิดเป็นเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ที่ต้องค้นหาความจริง เช่นเดียวกับการเปลี่ยนแปลงการปกครอง สองสี่เจ็ดห้า เหตุการณ์ หก ตุลา สองพันห้าร้อยสิบเก้า และพฤษภา สามห้า ซึ่งร่วงเลยมาจนถึงวันนี้การกระทำของรัฐก็ยังไม่ได้ถูกดำเนินคดีสำหรับการเคลื่อนไหวของนักเรียนนักศึกษาเยาวชนคนหนุ่มสาวตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมา ก็เป็นสายธารแห่งประวัติศาสตร์ ด้านนายแพทย์วิชัยโชควิวัฒน์ประธานมูลนิธิ สิบสี่ ตุลาได้กล่าวปาฐกถาในหัวข้อเหลียวหลังแลหน้า สิบสี่ ตุลา สองพันห้าร้อยสิบหก ในสถานการณ์โควิด ได้หยิบยกเอาเหตุการณ์ที่รัฐไทยต้องเผชิญกับโรคระบาดในอดีตมาเปรียบเทียบกับการบริหารจัดการโควิด สิบเก้า ของรัฐบาลปัจจุบัน ว่ารัฐไม่สามารถควบคุมการระบาดได้ ปัญหาหลักก็คือไม่ส่งเสริมการวิจัยและพัฒนาทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี จึงต้องพึ่งพาการนำเข้าวัคซีนจากต่างประเทศพร้อมกับทิ้งท้ายว่าเจตจำนงของคนเดือนตุลายังคงอยู่ แม้ว่าจะมีหลากหลายความคิดและหลายความเชื่อแบ่งแยกไปเป็นหลายกลุ่มหลายขั้ว แต่ทุกคนก็พร้อมสู้ในแนวทางใหม่ของตนเอง ช่วงบ่ายก็มีการเสวนาในหัวข้อการเรียกร้องรัฐธรรมนูญใหม่นะครับเพื่อสร้างสังคมประชาธิปไตย โดยพันตำรวจเอกทวีสอดส่องเลขาธิการพรรคประชาชาติได้พูดตอนหนึ่งในการเสวนาว่า รัฐธรรมนูญที่ดีที่สุดยังไม่ได้ร่าง รัฐบาลที่ดีที่สุดจึงยังไม่ได้เกิด แต่ความจริงนั้นเคยร่างมาแล้วเพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจ และทำลายบุคคลฝ่ายตรงข้าม และเกือบ สามสิบ ปีสถาบันการเมืองที่ใหญ่ที่สุดคือกองทัพและระบบราชการ ทำอย่างไรจะไม่ให้มีการนิรโทษกรรมผู้กระทำความผิด ไม่เช่นนั้นศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ สิทธิเสรีภาพจะไม่เกิดนะครับ ส่วนที่ลานอนุสรณ์สถาน สิบสี่ ตุลากลุ่มทะลุฟ้าก็จัดกิจกรรมสลับกับการแสดงความเห็นทางการเมือง และเรียกร้องรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน ช่วงเย็นกลุ่มทะลุแก๊สก็รวมตัวกันจัดกิจกรรมชุมนุมภาคีปฏิวัติประชาชนไทย ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย มีตำรวจเข้ายึดพื้นที่แต่ว่าไม่ได้มีเหตุการณ์ความ รุนแรงเกิดขึ้นนะครับ อีกด้านหนึ่งวันนี้ศาลอาญาก็อ่านคำสั่งศาลอุทธรณ์อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวนายจตุพรพรหมพันธ์แกนนำนปช จำเลยคดีชุมนุมล้อมบ้านสี่เสาเทเวศ และได้รับการปล่อยตัวจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมามีมวลชนและกลุ่มไทยไม่ทนมารอรับให้กำลังใจ ส่วนการเคลื่อนไหวทางการเมืองอย่างไรนั้นนายจตุพรบอกว่า จะขอพูดคุยกับแกนนำและเพื่อนๆก่อนนะครับ มาดูสถานการณ์น้ำครับกองอำนวยการน้ำแห่งชาติก็เตือนให้เฝ้าระวังอ่างเก็บน้ำของเขื่อน ยี่สิบ แห่งที่มีน้ำสะสมอยู่มาก และจะได้รับน้ำฝนเพิ่มเติมจากอิทธิพลของพายุคมปาสุระหว่าง สิบสี่ ถึง สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ โดยเฉพาะภาคตะวันออกที่อ่างเก็บน้ำหลายแห่งรับน้ำจะเต็มความจุอยู่แล้วนะครับ ส่วนที่มหาสารคามเจ้าหน้าที่ก็สร้างพนังกั้นน้ำที่ทะลักออกจากแม่น้ำชีได้สำเร็จแล้วนะครับหลังจากที่ใช้เวลา หก วัน นับจากนี้ก็จะเร่งสูบน้ำเพื่อช่วยพื้นที่นาข้าว เฉพาะแปลงที่นั่นนะครับเสียหายนั้นคาดว่ากว่า หนึ่งหมื่น ไร่แล้วครับ พนังกั้นน้ำชีที่จุด เอ หนึ่ง เพื่อกั้นน้ำชีหลากลงห้วยน้ำเค็มตอนนี้ถูกสร้างใหม่เสร็จแล้วครับหลังจากที่พนังพังลงตั้งแต่ตีสองวันที่เก้าตุลาคมที่ผ่านมา และตอนนี้น้ำที่เคยหลากลงทุ่งนาข้าวลดลงเกือบทั้งหมดแล้วยังเหลือน้ำที่รั่วซึมผ่านไปเล็กน้อยตามช่องของกล่องหินที่โยนลงไปแต่เจ้าหน้าที่กำลังเร่งแก้ไขเพื่อปิดทางน้ำโดยสิ้นเชิง จากนั้นก็จะเดินเครื่องสูบน้ำที่ประตูระบายน้ำห้วยน้ำเค็มทั้งหมดห้าเครื่อง อัตราสูบเครื่องละสามลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีตอนนี้คาดว่าทุ่งข้าวถูกน้ำท่วมเสียหายแล้วเกือบ สองหมื่น ไร่ ขณะที่การสูบน้ำคาดว่าจะใช้เวลาประมาณเจ็ดวันนะครับน้ำในทุ่งจึงจะลดลง ตอนนี้น้ำที่หลากจากแม่น้ำชีก็ท่วมบ้านค่าค้อตำบลลาดพัฒนาอำเภอเมืองมหาสารคามระดับน้ำสูงประมาณห้าสิบเซนติเมตรจึงต้องเริ่มใช้เรือเพื่อสัญจรเข้าออก ซึ่งอำเภอเมืองมหาสารคามนี่รับน้ำต่อเนื่องจากอำเภอโกสุมพิสัยและกันทรวิชัย มีพื้นที่กระทบแล้วสี่ตำบลนะครับ ขณะที่ภาคตะวันออกโดยเฉพาะจันทบุรีแม้ว่าพื้นที่ส่วนใหญ่จะเริ่มคลี่คลายแต่ว่ามีหลายชุมชนถูกน้ำท่วมขังเช่นที่หมู่บ้านนาฏศิลป์หมู่บ้านเนิน เอฟ เอ็ม และถนนชาติท่าแฉลบเขตเทศบาลเมืองจันทบุรีแต่แนวโน้มก็เริ่มลดลงตั้งแต่ช่วงเย็นนะครับ สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจันทบุรีสรุปพื้นที่กระทบหกอำเภอมีผู้เดือดร้อน ห้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ครัวเรือน ที่จังหวัดตราดน้ำที่หลากท่วมพื้นที่ต้นน้ำเช่นอำเภอเขาสมิงน้ำก็เริ่มลดทิ้งไว้แต่ความเสียหายของสวนผลไม้นาข้าวและฟาร์มปศุสัตว์หลายแห่ง ขณะที่พื้นที่ตอนล่างเช่นตำบลวังกระแจะตำบลเนินทรายอำเภอเมืองตราดน้ำลดลงอย่างช้าๆเพราะว่ามีน้ำทะเลหนุน ล่าสุดกองอำนวยการน้ำแห่งชาติหรือกอนชนะครับได้ออกประกาศเตือนว่า อิทธิพลพายุโซนร้อนคมปะสุจะทำให้ฝนตกหนักและหนักมากในหลายพื้นที่ และจะเติมน้ำในอ่างเก็บน้ำหลายแห่งทั่วประเทศซึ่งมีอยู่ ยี่สิบ เขื่อนที่ต้องจับตาใกล้ชิด ภาคเหนือก็เช่นอ่างเก็บน้ำเขื่อนแม่มอกแควน้อยบำรุงแดนทับสะเหลา ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็คือเขื่อนอ่างอุบลรัตน์เขื่อนอุบลรัตน์นะครับ จุฬาภรณ์ลำตะคองลำพระเพิง มูลบนลำแซะลำนางรองและอ่างของเขื่อนสิรินธร ภาคกลางก็คืออ่างของเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์และเขื่อนกระเสียว ภาคตะวันออก ก็มีเขื่อนขุนด่านปราการชนหนองปลาไหล และนฤบดินทร์จินดา ภาคตะวันตกก็คืออ่างของเขื่อนศรีนครินทร์วชิราลงกรณ์แก่งกระจานและปราณบุรี จากข้อมูลนี้จะพบว่ามีอ่างเก็บน้ำของเขื่อนภาคเหนือสองแห่งและภาคตะวันออกหนึ่งแห่งที่รับน้ำเกินความจุ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของอ่างไปแล้ว และอีกหลายแห่งรับน้ำที่ความจุกว่าร้อยละเก้าสิบเก้าแล้วนะครับจึงอยู่ในภาวะที่ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดครับ พักสักครู่นะครับกลับมาช่วงหน้ามาดูมาตรการผ่อนคลายจากสบค ที่ออกมาในวันนี้นะครับมีหลายเรื่องนะครับที่เตรียมที่จะเปิดเมืองด้วยนะครับหนึ่งพฤศจิกายน สถานการณ์ผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า วันนี้ไทยมีผู้ติดเชื้อเพิ่ม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบหก คนนะครับรวมสะสม หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่ คนเสียชีวิตเพิ่ม หนึ่งร้อยสิบสอง คน โดยที่ประชุมสบคมีมติผ่อนคลายมาตรการและกิจกรรมเพื่อรองรับการเปิดประเทศ ในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้นะครับ นายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินโฆษกสบคระบุว่าที่ประชุมสบคมีมติคลายล็อกมาตรการและกิจกรรมต่างๆเพื่อเตรียมเปิดประเทศในเดือนพฤศจิกายน โดยเริ่มที่การปรับเวลาเคอร์ฟิวครับจากเดิมห้ามออกจากบ้านตั้งแต่สี่ทุ่มถึงตีสี่ก็ให้ปรับเป็นห้าทุ่มถึงตีสาม ขณะเดียวกันก็ขยายเวลาเปิดกิจการกิจกรรมต่างๆด้วยเช่นห้างสรรพสินค้าร้านสะดวกซื้อตลาดนัดตลาดสดร้านอาหารโรงภาพยนตร์สนามกีฬาจากเดิมเปิดได้ถึงสามทุ่มก็ขยายได้ถึงสี่ทุ่ม ส่วนร้านเกมตู้เกมอนุญาตให้เปิดได้เฉพาะจังหวัดที่ไม่ใช่พื้นที่สีแดงเข้ม ส่วนสถานบันเทิงผับบาร์คาราโอเกะสวนน้ำสวนสนุก ยังห้ามเปิดในทุกจังหวัดนะครับ ซึ่งส่วนนี้นายกรัฐมนตรีเคยระบุว่าจะพิจารณาให้เปิดได้ ในราวต้นเดือนตุลาคมนะครับต้นเดือนธันวาก็คือหนึ่งธันวาคมนะครับ ตามมติสบควันนี้ได้ให้กระทรวงมหาดไทยและกทมร่วมกับกระทรวงสาธารณสุข เร่งกำหนดมาตรการต่างๆสำหรับเตรียมการเปิดสถานบันเทิงให้แล้วเสร็จภายในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ ขณะที่การประชุมจัดเลี้ยงงานแต่งต่างๆตามสถานที่จัดประชุมหรือโรงแรมในพื้นที่สีแดงเข้ม จากเดิมที่ห้ามจัด ก็สามารถกลับมาจัดได้ครับโดยมีผู้เข้าร่วมงานไม่เกินห้าร้อยคน และต้องขออนุญาตคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดก่อน วันนี้สบคได้ปรับพื้นที่การแพร่ระบาดใหม่ด้วยนะครับ สำหรับพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด หรือพื้นที่สีแดงเข้มเดิมมียี่สิบเก้าจังหวัดก็ลดลงเหลือยี่สิบสามจังหวัด พื้นที่ควบคุมสูงสุดสีแดงลดจากสามสิบเจ็ดจังหวัดเหลือสามสิบจังหวัด และพื้นที่ควบคุมสีส้ม เพิ่มจากสิบเอ็ดจังหวัดเป็นยี่สิบสี่จังหวัด ส่วนเรื่องการกำหนดประเทศที่อยู่ในเกณฑ์ความเสี่ยงต่ำที่จะสามารถเดินทางเข้าประเทศโดยไม่ต้องกักตัว ถ้าได้วัคซีนครบโดสตามที่นายกรัฐมนตรีประกาศไว้ก่อนหน้านี้นั้น เบื้องต้นมีห้าประเทศที่สบคระบุว่าเป็นประเทศความเสี่ยงต่ำก็คืออังกฤษสหรัฐ เยอรมนีสิงคโปร์และจีน ส่วนรายชื่ออื่นๆมีรายงานว่าที่ประชุมสบคอยู่ระหว่างการจัดหมวดหมู่นะครับซึ่งมีอยู่ราวกว่าสามสิบประเทศ แต่ยังไงก็ตามต้องรอการประกาศอย่างเป็นทางการจากสบคอีกครั้งหนึ่งนะครับ ปัญหาการล่อลวงหญิงไทยไปทำงานค้าบริการทางเพศที่ต่างประเทศก็ยังคงมีอยู่เป็นระยะนะครับล่าสุดตำรวจจับผู้ที่เป็นนายหน้าหลอกหญิงไทยไปบาเรนได้ ติดตามพร้อมข่าวอื่นรอบวันนี้ครับ ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางร่วมกับเจ้าหน้าที่กรมการกงสุลกระทรวงการต่างประเทศแถลงผลจับกุมผู้ต้องหาเป็นหญิงไทยอายุห้าสิบสี่ปีฐานค้ามนุษย์ด้วยการแสวงหาประโยชน์โดยมิชอบจากการค้าประเวณี โดยจับได้ที่บ้านพักในจังหวัดสมุทรปราการหลังจากผู้เสียหายขอความช่วยเหลือจากมูลนิธิปวีณาหงสกุลเพื่อเด็กและสตรีว่าถูกหลอกให้ไปทำงานร้านนวดสปาที่ประเทศบาเรนรายได้ประมาณ ห้าหมื่น ถึง เจ็ดหมื่น บาทต่อเดือนแต่กลับถูกบังคับให้ค้าขายบริการทางมูลนิธิจึงประสานส่งข้อมูลไปยังหน่วยงานตำรวจและกรมการกงสุลเพื่อเข้าช่วยเหลือ อย่างไรก็ตามผู้ต้องหายังคงให้การภาคเศษอ้างว่ารู้จักกับผู้เสียหายจริงและมีการชักชวนให้ไปทำสปาที่บาเรนจริงขณะนี้อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อดำเนินคดีต่อไป ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางสอบปากคำนางสาวกมลวรรณปิ่นทองพันธ์อายุ ยี่สิบห้า ปีหรือซ้อปลาผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญาคดีร่วมกันฉ้อโกงประชาชนร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนกรณีหลอกผู้เสียหายกว่า สองร้อย คนร่วมลงทุนแชร์ออนไลน์และแชร์ทองมูลค่าความเสียหายกว่า หกสิบ ล้านบาทจากการสอบปากคำผู้ต้องหารับว่ามีเงินเก็บไว้ที่บ้านบางส่วนนำไปซื้อทองคำเก็บไว้อ้างว่าไม่ตั้งใจหลอกลวงหรือเบี้ยวลูกค้า เจ้าหน้าที่ชุดปราบปรามยาเสพติดในสังกัดของตชดสี่สามและตชดสี่สี่ร่วมกันจับกุมผู้ต้องหาหญิงสาวรวมสี่คนบริเวณริมถนนภายในซอยปุณกันทุ่งโดนตำบลคอหงส์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาพร้อมของกลางกัญชาอัดแท่งสองร้อยกิโลกรัมมูลค่าประมาณสิบล้านบาทเบื้องต้นผู้ต้องหารับสารภาพว่าถูกว่าจ้างให้ขนกัญชามาจากนายหน้าชาวต่างชาติจากจังหวัดสระบุรีมาที่หาดใหญ่และจะมีคนมารับช่วงต่อไปยังจังหวัดชายแดนภาคใต้ปลายทางในประเทศเพื่อนบ้าน หลังจากนี้เจ้าหน้าที่จะเร่งขยายผลจับกุมเครือข่ายค้ากัญชาข้ามชาติกลุ่มนี้ต่อไป นายจอมินตุนโฆษกรัฐบาลของกองทัพเมียนมาออกแถลงการว่าทางการเมียนมาไม่ปิดกั้นการเดินทางเยือนประเทศของผู้แทนพิเศษจากอาเซียนแต่ยืนยันว่าไม่อนุญาตให้เข้าพบกับนางองซานซูจีโดยให้เหตุผลว่าเธอถูกจับกุมตัวในข้อหาอาชญากรรมซึ่งแถลงการดังกล่าวเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่เมียนมากำลังเผชิญแรงกดดันอย่างหนักจากอาเซียนให้ปฏิบัติตามฉันทามติห้าข้อที่ทางเมียนมาเคยให้ไว้เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือการอนุญาตให้ผู้แทนของอาเซียนเข้าพบกับนางองซานซูจีที่ถูกจับกุมตัวไปหลังกองทัพทำรัฐประหารเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาขณะเดียวกันมีรายงานว่ารัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของชาติสมาชิกอาเซียนกำลังหารือกันว่าอาจจะไม่เชิญพลเอกอาวุโสมินอองไลน์ผู้นำรัฐบาลทหารเมียนมาเข้าร่วมการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนที่จะจัดขึ้นในเดือนนี้ ข่าวสามมิติคืนนี้ลาท่านด้วยบรรยากาศการทำความสะอาดครั้งใหญ่ Big Cleaning Day ที่ชายหาดเกาะอาดังราวีและการเก็บขยะใต้น้ำในแหล่งปะการังที่สวยงามในอุทยานแห่งชาติตะรุเตาจังหวัดสตูลนะครับเพื่อตอมเพื่อเตรียมต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาเที่ยว วันพรุ่งนี้ สิบห้า ตุลาคมนะครับท่ามกลางมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ซึ่งตอนนี้ทางอุทยานแห่งชาติตะรุเตาและหน่วยงานต่างๆก็เตรียมความพร้อมเต็มที่ คืนนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม สวัสดีครับ